เดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ ในเรื่องของการเขียนย่อความนะลูก เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ทบทวนนะลูก หลักในการเขียนนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านก่อนนะลูก อ่านหลาย ๆ รอบแล้วนักเรียนก็จับใจความสำคัญนะคะ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนสรรพนามบุรุษนะคะ เป็นบุรุษที่3นะคะ เปลี่ยนสรรพนามเป็นบุรุษที่3แล้วก็รวบให้เป็นย่อหน้าเดียวนะคะ เหลือ1 ใน 3ของเนื้อหาเดิมนะลูก หมายเหตุ ถ้ามีบทสนทนาจะไม่ใช้อัญประกาศนะคะ ใช้สำนวน ของผู้ย่อเองนะลูก แต่ว่าจะต้องคงสาระสำคัญเดิมเอาไว้นะคะ บทร้อยกองจะต้องถอดเป็นบทร้อยแก้วนะคะ แล้วจึงย่อความนะคะ ทบทวนนะลูก มาดูรูปแบบนะคะ ทบทวนในเรื่องของรูปแบบต่างๆนะคะ ถ้าเป็นนิทาน นิยาย พงศาวดารนะคะ จะใช้รูปแบบนี้นะลูกที่เราเคยเขียนกันไปแล้วนะคะ การย่อนิทานนะลูก ก็นักเรียนก็เขียนลงไปว่าย่ออะไรนะคะ ย่อนิทานเรื่องอะไรของใครจากที่ไหน หน้าที่เท่าไหร่ แล้วก็ความว่านะคะ การเขียนย่อความจะต้องมีรูปแบบแบบนี้นะคะ ไม่เขียนความมาไม่เขียนว่าไม่เขียนย่อเลยนะลูกต้องมีหัวข้อแบบนี้ด้วยนะคะ ใครที่เขียนมาให้แก้ไขด้วยนะคะ ที่เขียนมาแต่เรื่องเฉยๆย่อเรื่องที่ย่อมานะคะ ต้องเขียนด้วยว่าย่ออะไร ต้องมีหัวตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่มีนะคะ ให้กลับไปแก้ไขนะคะ ในส่วนของสุนทรพจน์คำสอนคำกล่าวต่างๆนะคะ จะต้อง ถ้าเป็นการย่อคำสอนนะคะ จะต้องเขียนว่าย่อคำสอนเรื่องอะไรของใครจากหนังสืออะไร หน้าที่เท่าไหร่ความว่านะคะ จะต้องมีหัวแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะย่อนะคะ ถ้าเป็นย่อสุนทรพจน์นะคะ เราจะต้องเขียนว่าย่อสุนทรพจน์ แล้วก็เรื่องของใครโอกาสไหน วันที่วันเดือนปีณที่ไหนความว่าล่ะ แล้วก็บทความวิชาการนะคะ ก็เขียนว่าย่อบทความเรื่อง ของจากฉบับที่หน้าที่ความว่า อันนี้ทบทวนนะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยครั้งที่แล้วที่นักเรียนย่อมานะคะ เดี๋ยวครูเฉลยให้นะคะ ครั้งที่แล้วใช่ไหมคะที่ครูให้ย่อนะคะ ในเรื่องของนิทานใช่ไหมเรื่องกบเลือกนายใช่ไหมลูก เนื้อหามันก็ค่อนข้างยาวใช่ไหมลูกพอเรานำมาย่อแล้ว เนื้อหาจะต้องสมบูรณ์นะลูกและนักเรียนจะต้องเขียนด้วยว่า ย่อความนิทานเรื่องอะไรของใคร จากที่ไหนหน้าที่เท่าไหร่ความว่านะคะ ต้องมีหัวข้อเท่านั้น ถ้าใครไม่มีครูก็หักคะแนนนะลูก มาดูนะคะ ย่อนิทาน เรื่อง กบเลือกนายของใครดูที่มีของใครไหมไม่ปรากฏนะคะ ไม่มีชื่อเจ้าของนะลูก จาก www.bbkseek.com นะคะ หน้าที่เท่าไหร่ก็ไม่ปรากฏนะคะ เพราะว่าเราเอามาจากเว็บไซต์ใช่ไหมลูกก็จะขึ้นว่าไม่ปรากฏนะคะ ความว่านะคะมาดูนะคะข้อสรุปย่อความมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่อความได้ว่า กบฝูงหนึ่งอยู่กันอย่างมีความสุข วันหนึ่งพวกมันต้องการผู้นำจึงร้องขอต่อเทวดา เทวดาจึงส่งท่อนซุงลงมาให้ กบเหล่านั้นเห็นท่อนซุงไม่ขยับไม่ปกครองตน จึงร้องขอต่อเทวดาอีกครั้ง เทวดาต้องการให้บทเรียน จึงส่งนกกระสาลงมา เมื่อนกกระสาลงมา ได้กินกบทีละตัวจนกบตายหมดนะคะ อันนี้ที่เราย่อกันไปนะคะ พอย่อมาแล้วเหลือแค่นี้เองนะคะ แต่นักเรียนจะต้องมีหัวแบบนี้นะคะ ก็คือย่อนิทานเรื่องอะไร ของใครถ้าปรากฏชื่อ ให้เขียนว่า ชื่อใคร แต่ถ้ามันไม่มีเราไม่ต้องไปหานะลูกว่าใครเขียนนิทานเรื่องกบเรื่องนายนักเรียนไม่ต้องไปหานะคะ ถ้าสมมุติว่าเขามีมาแบบเมื่อกี้นะคะให้นักเรียนเขียนไปตามนี้เลยนะคะ ก็คือไม่ปรากฏนะคะ แล้วก็ เว็บอะไรนักเรียนก็เขียนลงไป หน้าปรากฏไหมถ้าสมมุติว่านักเรียนเอามาจากหนังสือก็อาจจะปรากฏใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าไปเอาจากเว็บไซต์ก็อาจจะไม่ปรากฏหน้านะคะ ความว่าอะไรนักเรียนก็อ่านหลายๆรอบแล้วก็ สรุปเป็นใจความสำคัญแล้วก็นำมาเขียนย่อความนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะไปเข้าสู่งานต่อมานะคะ ที่เราจะต้องเขียนกันนะคะ อันนี้นะคะให้นักเรียนเนี่ยอ่านสถานการณ์ต่อไปนี้นะคะ แล้วเขียนย่อความนะคะ อ่านสถานการณ์ต่อไปนี้แล้วเขียนย่อความนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนเริ่มทำได้เลยลูก ตอนนี้ให้เริ่มทำได้เลยนะคะ หากนักเรียนทำเสร็จแล้วครูจะอนุญาตให้ออกจากซูมได้นะคะ แต่หากยังไม่เสร็จนะคะ จะไม่อนุญาตให้ออกจากซูมนะคะ อ่านข้อมูลก่อนนะลูก อ่านข้อมูลที่เขาให้มานะคะ การส่งงานนะคะ ให้นักเรียนส่งผ่านระบบสกูไบได้เลยนะลูก ครูได้สร้างอัลบั้มส่งงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ้ย สร้างกำหนดส่งงานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนส่งงานผ่านระบบสกูไบได้เลยนะลูก นักเรียนจะต้องเขียนหัวด้วยนะลูกว่า ย่อความเรื่องอะไรนะคะ ย่อความเรื่อง อะไรก็เขียนลงไป วันที่เดือนปีมีไหม ความว่าอะไรนักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ จะต้องมีคำเหล่านี้อยู่ใน การย่อความของนักเรียนนะคะ จะไม่ มีแต่การย่อที่เสร็จแล้วนะคะ จะต้องมีหัวข้อเหล่านี้ขึ้นมาด้วยนะลูกจะไม่ เขียนไปเลยว่าสมมติว่านักเรียนแบบว่าย่อความเรื่องนี้ใช่ไหมนักเรียนจะไม่เขียนเลยว่าผู้ลงสมัครอะไรนักเรียนก็จะแบบไม่เขียนแบบนี้นะลูกจะต้องมีการเขียนหัวข้อข้างบนด้วยนะคะ ว่าย่อความเรื่องอะไร ในส่วนของคลิปนะคะ ส่วนใหญ่ยังไม่ได้ส่งมานะคะ นักเรียนจะต้องส่งทุกคนนะคะ เพราะว่ามีคะแนนเก็บ10คะแนนนะคะ ตรงนั้นนะลูก เป็นคะแนนการท่องโดยเฉพาะเลย10คะแนนนะคะ หากนักเรียนไม่ส่งจะศูนย์ในช่องนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตามส่งด้วยนะคะ อย่าลืมไปท่องนะคะ ตามที่ครูบอกเลยนะคะ ใครที่พร้อมท่องนะลูก นัดหมายวันเวลาเลยนะคะ นัดหมายวันเวลาท่องสด ถ้าใครจะท่องสดนะคะ ให้นัดหมายวันเวลาที่ตนเองว่างมากับครูนะลูก ครูจะได้ดูว่าครูว่างตรงกับหนูไหมนะคะ ใครที่จะท่องสดนะคะ นัดหมายวันเวลามานะลูก โอเค หากใครเสร็จแล้วนะคะ แจ้งครูนะลูก แล้วก็ส่งงานนะคะ ถ่ายภาพงานของตนเองนะลูก ส่งผ่านระบบสกูไบนะคะ ใครที่เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ระบบสคูลไบนะลูก ให้หนูส่งงานนะคะ หนูอย่าลืมเข้าไปดูว่าหนูอ่ะ ส่งงานได้ตรงกับเวลาที่ครูกำหนดไหม เพราะว่างานล่าสุดที่ครูสั่งให้ส่งผ่านสคูลไบนะคะ ยังมีอีกหลายคนนะคะ ที่ยังไม่ได้ส่งนะลูก เพราะฉะนั้นตามส่งด้วยนะคะ Differ Sheet นะคะ เรายังเขียนกันอยู่เหมือนเดิมนะลูก Differ Sheet นะคะ ตอนนี้หัวข้อใหม่มาแล้วนะคะ หัวข้อใหม่จะสิ้นสุดนะคะ วันพุธนะคะ ก่อนเที่ยงคืนนะคะ เพราะฉะนั้นนะลูกไปทำด้วยนะลูก ในหัวข้อใหม่นะคะ มีหัวข้อคือ ค้นหาความโชคดีหรือสิ่งดีๆในชีวิตที่ผ่านมานะคะ เขากำหนดให้นักเรียนลองทบทวนดูว่า ในชีวิตของนักเรียนนะคะ ที่ผ่านมามีความโชคดี หรือมีเรื่องอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับเราบ้าง ขอให้เล่าเหตุการณ์เหล่านั้นมาอย่างละเอียดนะคะ ตอนนี้นะคะก็ มีม2/2นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีคนส่งนะคะ เพราะฉะนั้นตามส่งด้วยนะคะ Differ Sheet นะคะ จะฝึกฝนนักเรียนนะคะ ในเรื่องของการเขียนแล้วก็การคิดนะคะ การคิดอย่างมีเหตุผลนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ผ่าน Differ Sheet นะคะ ในเรื่องของการเขียนนะคะ ใครที่มีทักษะการเขียนที่ไม่ค่อยดีนะคะ ต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะลูก